ความชื่อเรื่อง ประเพณีลอยกระทงสายนาคราช วัดอู่ตะเภา วัดอู่ตะเภา เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเมืองโบราณคดี ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏมาตั้งแต่สมัยทวาราวดี มีแผนที่ที่แสดงถึงเมืองท่าที่สำคัญ เป็นชายฝั่งทะเลในอดีตที่มีความรุ่งเรือง จากหลักฐานโบราณวัตถุที่เก็บรักษาไว้ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับสายน้ำมานับพันปี การเคารพบูชาต่อพระพุทธศาสนาและสายน้ำ จึงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องเล่าการสร้างเมืองโบราณอู่ตะเภาหรือเมืองอู่สำเภาทองในยุคสมัยขอมแผ่อิทธิพล มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่เจ้าหญิงธิดาของกษัตริย์ขอมเป็นผู้สร้าง มีชื่อว่าหลวงพ่อขอม หลวงพ่อขอมชาวบ้านสมัยก่อนจะนำขึ้นเสลี่ยงแห่ขอฟ้าขอฝน ขอความบริบูรณ์ในน้ำท่านาวัง ความอุดมสมบูรณ์ในพืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็นเมืองหมู่อู่ข้าวอู่น้ำ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งมีเรื่องเล่าของพระเจ้าอู่ทองและท้าวแสนปม ให้ปรากฏถึงเส้นทางความสัมพันธ์ของวิถีชีวิต ของเชื้อชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ของผู้คนในเมืองนี้ คนที่นี่พูดภาษาไทยยวน มีสำเนียงแปลก เป็นภาษาไทยยวนผสมลาว เล่าถึงภูมิหลังการอพยพตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านแปลงเมืองมาจากทางภาคเหนือ มีภาษาและอัตลักษณ์การแต่งกายเฉพาะถิ่น เมื่อย้อนถึงท้าวแสนปมซึ่งเป็นนิทานโบราณของกลุ่มชนลุ่มน้ำป่าสัก มีเรื่องเล่าว่าพระนามเดิมของท้าวแสนปมคือพระเจ้าสิริชัยเชียงแสน ก็เข้าใจได้ว่าคนที่นี่อาจจะสืบเชื้อสายมาจากเชียงแสน ต้นกำเนิดของชาวไทยยวนและชาวลาวเวียง ต้นกำเนิดบรรพบุรุษของเชียงแสนก็มาจากกษัตริย์เมืองโยนกนาคพันธ์ เมืองโบราณที่พญานาคเป็นผู้สร้างนั่นเอง พญานาคสร้างเป็นพญานาคตระกูลสีทอง เป็นลูกของพญาสุวรรณนาคราชที่ปกปักรักษากลุ่มลุ่มน้ำปิง วังยมน่าน ที่รวมสาขาสายน้ำลงสู่ชายฝั่งอ่าวไทยในตอนใน ก็คือพื้นที่ในวัดอุตภเปานี้ด้วยส่วนหนึ่ง เรื่องนี้มาจากตำนานการสร้างแม่น้ำของพญานาคคู่สหายของพญาศรีสุวรรณนาคราชและพญาศรีสุโธนาคราช ความเชื่อว่าดินแดนโบราณคดีแห่งนี้มีพญาสุวรรณคราชปกปักรักษาอยู่ วัดอู่ตะเภามีลบรูปเคารพพญานาคทั้งสององค์นี้อยู่หน้าวิหารหลวงปู่ประชาตัน ส่วนเจดีย์โบราณตั้งอยู่ใจกลางเมือง และมีเรื่องเล่าของชาวเมืองลับแลสร้างเจดีย์ ในเวลากลางคืนขึ้นสิบห้าค่ำจะมีดวงแก้วสว่างไสวลอยมาจากยอดเจดีย์ ที่นี่มักจะมีปรากฏการณ์แปลกๆ ในบึงโบราณมีปลาคู่หนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร ออกมาแหวกว่ายชูกระโดงสวยงามให้เด็กๆในชุมชนได้เห็น และจะออกมาเล่นแสงสีไฟในคืนลอยกระทง มีความพิสดารในหลายเหตุการณ์ชนชาวบ้านที่เคารพนับถือ ต้องสร้างศาลเคารพไว้ที่ท้ายวัด จนนำมาสู่การทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการปลดปล่อยปรับภพภูมิให้กับดวงวิญญาณที่อยู่มาหลายยุคหลายสมัยในวัดอู่ตะเภา พิธีที่สำคัญคือการแห่กระทงสายนาคราชรอบอุโบสถมหาอุด การสวดมนต์เพื่ออุทิศบุญกุศล ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา และดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล้มตายทับถมกันมานับพันปี ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ชาวบ้านจะช่วยกันประดิษฐ์กระทงใบตองเป็นรูปองค์สมมุติของพญานาคราช อัญเชิญท่านมาเป็นประธานในการถวายผ้าป่าเข้าวัด พญานาคจะนำกระทงดวงประทีปที่อยู่เหนือเศียรลอยลงสู่สายน้ำ เพื่อบูชารอยพระพุทธบาท บูชาพระแม่คงคา แสดงถึงความเคารพศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา และสอนถึงความกตัญญูรู้คุณต่อธรรมชาติให้กับลูกหลาน และผู้คนที่เข้าร่วมพิธี การดำเนินพิธีเป็นไปด้วยความสงบและมีมนต์ขลัง มีเหล่านางแก้วที่แต่งองค์ทรงเครื่อง สวยงามเพื่อให้เทวดานางฟ้าได้มาประสิทธิทำบุญกุศล และร่ายรำบวงสรวงเป็นพุทธบูชา และที่อัศจรรย์ยิ่งนักคือการฟ้อนรำบวงสรวงทุกปี กระทงสายนาคราชจะหันหัวและลอยมาดูนางรำฟ้อนรำติดตลิ่งทุกครั้ง เมื่อดูการฟ้อนรำบวงสรวงเสร็จกระทงพญานาคราชจะหันหัวลอยกลับไปสู่กลางบึงโบราณอู่ตะเภาเช่นเดิม การลอยกระทงของที่นี่จะมีการลอยกระทงสายที่มีด้ายปั่นตีนกาเป็นไส้เทียน เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์และแม่กาขาว แม่ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จะมีการนำสวดบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้าพระแม่คงคาก่อนปล่อยกระทงสายลงน้ำ ปัจจุบันนี้ใช้กาบกล้วยแทนกะลามะพร้าว เนื่องจากต้นมะพร้าวในพื้นที่ลดน้อยลง พิธีกรรมลอยกระทงสายนาคราชแห่งวัดอู่ตะเภา แม้จะเป็นพิธีเล็กๆที่จัดขึ้นโดยหมู่ชาวบ้าน และผู้ที่เคารพศรัทธา ก็เป็นพิธีที่แสดงถึงภูมิหลังของชาติพันธุ์ที่เคารพศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ความมีเมตตาอารีต่อสรรพสัตว์ที่มองเห็นและไม่เห็น ความกตัญญูรู้คุณต่อสายน้ำ ผ่านความเชื่อและพิธีกรรมในการหลอมรวมให้คนรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้รักบ้านเกิดของตนเอง และยึดมั่นในการสร้างคุณงามความดีต่อแผ่นดิน และพระศาสนาสืบต่อไป